วงการกีฬาเองหรือการกีฬาเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรม
ครับ
หนึ่งอาชีพที่มีผลกระทบในช่วงของโควิด
ครับ
สิบเก้านะครับเราก็อยากจะทราบว่ากกทเองมีมาตรการยังไงเยียวยายังไงในช่วงนั้น
ครับครับ ครับ สิ่งที่เราช่วยเนี่ยก็คือภารกิจของเรานะ ในการกีฬาเนี่ยเราตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและก็ช่วยเหลือ
ครับ
นะ รวมถึงเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมกีฬาต่างๆ เราจะแยกอย่างนี้ครับ เป็นกลุ่มๆ กลุ่มแรกเลยเนี่ยคือนักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศเนี่ยนักกีฬาทีมชาติเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยเราสนับสนุนในเรื่องของการฝึกซ้อมผ่านสมาคมกีฬานะส่งเข้าไปแข่งต่างๆ
อืม ครับ
สิ่งที่พอมันแข่งไม่ได้มีความลำบากต้องมีเขาเรียก social distance ไม่สามารถรวมกลุ่มกันได้นะไม่สามารถที่จะมาซ้อมในที่เดียวกันได้เนี่ยเราออกเกณฑ์ขึ้นมาบอกว่าให้ train at home ได้
อืม
แทนที่จะมาเก็บตัวในที่เดียวกันแบบนี้
ในสโมสร
เราก็ให้
อืม
สมาคมนะครับ
ครับ
วางมาตรการวางโปรแกรมเช่นนักกีฬาเทควันโดคุณต้องไปฝึกซ้อมแบบนี้ตามโปรแกรมที่โค้ชกำหนด
ครับ
แล้วเราสามารถที่จะให้เบี้ยเลี้ยงได้ส่วนกลุ่มสองกลุ่มนะฮะก็คือ
อาชีพ
อาชีพกับมวยนะครับ
ครับ
อาชีพกับมวยเนี่ยเราประสานกับกระทรวงการคลังนะครับว่าอาชีพมวยอาชีพกีฬาบุคลากรกีฬาเนี่ยเป็นอาชีพอิสระที่ควรจะได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราส่งข้อมูลไปหมดว่าฐานนักกีฬาเราเนี่ยที่อยู่ในทะเบียนเรามีการลงทะเบียนนะว่านักกีฬาอาชีพที่อยู่ในฐานทะเบียนของเรา
อื ม ครับ ที่เป็นนักมวย
ที่เป็นนักมวยด้วยแล้วก็นักกีฬาอาชีพด้วย
อืม อาชีพด้วย
นะเรามีทะเบียนแยกกันทะเบียนมวยกับทะเบียนอาชีพนะเราเอามาดูทั้งหมดเนี่ยเราส่งชื่อให้ให้กับกระทรวงการคลังก็มีนักกีฬาอาชีพหลายคนนะครับบุคลากรกีฬาอาชีพหลายคนที่ได้รับการเยียวยาจากรัฐบาล
อื
ห้าพัน
ม
บาท
ครับหลังจากนี้วงการกีฬานะครับไม่ว่าจะว่าวงการมวย
ครับ
รูปแบบมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับท่าน
หนึ่งผมเรียนว่าต้องมี new normal แม้ว่าจะกลับมาแข่งขันได้แล้วเนี่ยแต่เราก็ต้องปฏิบัติตาม new normal ที่ผมได้กล่าวนะครับและเราตอนนี้เราก็ได้ใช้อยู่ในพื้นที่ของการกีฬาแล้วทางเข้าออกหนึ่งละเราต้องให้ทางเข้าออกมีได้ช่องทางที่ทางเข้าออกระยะห่างด้วยแล้วก็มีช่องทางที่ชัดเจนเช่นสนามกีฬาที่เราจะใช้วิ่งเนี่ยนะ
ครับ ระยะห่าง อื ม
ไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาจากรอบด้านได้ต้องมีทางเข้าออกทางเดียวเพื่อที่เราจะได้คัดกรองได้
อ๋อ ใช่ครับ
เราก็จะได้มีตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
อืม
นะมีเจลล้างมือมีการลงทะเบียนเราใช้แอปชัยชนะเนี่ยแหละครับที่รัฐบาลทำไว้เนี่ยครับดีนะฮะเราก็ใช้ลงทะเบียนแบบนั้นไม่ต้องจับปากกา
ครับ
นะแต่ถ้า ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสไม่มีแอปพลิเคชันก็ใช้ระบบเซ็นเอา
ก็ต้อง สัมผัส แล้วก็ล้างมือเอา
เซ็นเสร็จแล้วก็แอลกอฮอล์อีกแอลกอฮอล์สองรอบ แล้วก็มีขึ้นป้ายให้มาหลักปฏิบัตินะครับท่านจะต้องเดินห่างกัน
ครับ
อย่างน้อยสองเมตรท่านจะต้องมีการแซงขึ้นมาอีกเลนหนึ่งนะแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้เวลาอยู่นาน
อือฮึ แล้วหลังจากนี้นะครับแผนแผนงานของกกทเองหลังจากนี้นะครับ
ครับ ครับ
ท่านเตรียมแผนไว้ยังไงบ้างครับ
แผนสำคัญนะครับผมจะสรุปเป็นด้านๆนะครับ
ครับ
ด้านกีฬาเพื่อความเป็นเลิศด้านกีฬาอาชีพและต่อยอดไปอุตสาหกรรมกีฬา
ครับ อือฮึ
ในส่วนแรกเลยของกีฬาเป็นเลิศเนี่ยหมายความว่าพวกนักกีฬาทีมชาติที่จะแข่งมหกรรมต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราเรื่องเรื่องแผนการเนี่ยเราต้องเตรียมนักกีฬาสำคัญที่สุดก็คือ
อืม
ยังไงที่จะใช้วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ
ต้องพร้อม
ให้พร้อมนะเพื่อที่จะไปแข่งขันส่วนเรื่องของอาชีพเนี่ย ตอนนี้เราคุยเป็นรายสมาคมนะครับว่าอาชีพอย่างเช่นฟุตบอลเนี่ยเขาตั้งใจที่จะกลับมาช่วงไหนนะเราก็พูดคุยกันเรื่องของเอ่อถ้ากลับมาคุณต้องมีมาตรการยังไง
อืม ครับครับ ครับ
นะความช่วยเหลือต่างๆที่กกท.จะต้องเข้าไปสนับสนุนเนื่องจากการทำแบบ New Normal เนี่ยเขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมานะเช่นเขาจะต้องมีค่าไปตรวจนะครับดูว่ามีการติดโรคไหมหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีค่าค่าดำเนินการมันจะสูงขึ้น